นี่เป็นภาพเมื่อ 46 ปีที่แล้วนะครับ รถเมล์หลายๆสายวิ่งอยู่แถวแถววัดพระแก้ว ท้องสนามหลวงนี่เป็นรถเมล์ปรับอากาศนะครับที่วิ่งออกไปนะครับ นี่ก็คือวัดพระแก้วนะครับ หรือว่าวัดพระศรีรัตนศาสดาราม แผนออกมานะครับนี่คือท้องสนามหลวงนะครับเมื่อ 46 ปีที่แล้ว สมัยที่ยังมีตลาดนัดนะครับ ผู้คนก็จะขวักไขว่รถเมล์หลายๆสายต้องไปรวมตัวกันอยู่ที่นั่น นี่คือศาลหลักเมืองนะครับ แล้วก็นี่คือบริเวณอีกมุมหนึ่งนะครับ รถเมล์ที่วิ่งเข้ามาในบริเวณท้องสนามหลวงนะครับ ที่เห็นเต็นท์นั่นก็คือตลาดนัดสนามหลวงในสมัยก่อนนะครับ เมื่อ 46 ปีที่แล้วนะครับ ภาพจะค่อนข้างสั้นนะครับ ต้องดูซ้ำนะครับ แล้วก็ดูในระบบเป็นภาพช้านะครับ ไม่งั้นจะมองไม่ทันนะครับ ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ ค่อยๆดูนะครับ นอกจากรถเมล์นะครับ ก็ยังมีรถแท็กซี่นะครับ รถเก๋งรถอะไรอีกนะครับ เยอะแยะเลยนะครับ เป็นรถที่เรียกว่าเป็นรถในอดีตนะครับ ปัจจุบันก็ต้องเรียกว่าเป็นรถเก่านะครับ นี่มาจากหนังเรื่องบุพเพสันนิวาสนะครับ ที่ออกฉายในปี 2522 จะมีแค่ฉากนี้ฉากเดียวแหละครับ ที่พระเอกเข้ามาตามหานางเอกในเมืองกรุงนะครับ แล้วเมื่อตามไม่พบก็กลับคืนไปที่บ้านนะครับ ถ่ายในกรุงเทพสั้นๆนะครับ เห็นรถเมล์กสมก.ซึ่ง เป็นรถเมล์ในอดีตนะครับ ปัจจุบันบางคันก็ยังวิ่งอยู่นะครับ